ลูกสาวคนเก่ง ปังๆที่ล่ะ
ปังไม่นำกัน
ต้อง
ปังไม่นำลูกสาว
รวย ปังจ้า
แม่กิน
ปังดังๆตลอดไป
ครับ คุณพ่อก็มา เฮ้ยเป็นผูกให้ผูกมัน มาแพ้มามันรอ
มาไปมามา นำกันนี่ล่ะ
กล่อง กล่องพุละตัวกล่องพุละตัวตัวมาเลยมากล่องพุละตัว
มายัง
ปังไปนำลูก ปังไปนำลูก
มา มาหรือยัง มาหรือยัง มาแม่เขากำลังผูกแขน กำลังผูกแขนกันอยู่ข้างล่างเด้อ
สาวหน่อย เอาสองคณะมาใส่กันไปเลยเนี่ยจะให้ จับไหน
เดี๋ยวลองกันนะผม
จับรางวัลที่แม่หน่อยเดี๋ยวแม่จะจ้างสองคณะมาใส่กันเลยสาวหน่อยเป็นแพงแล้วก็ ลำเพลินใช่
รถเฮียสองคัน
รถเฮียอีกเพิ่นมีสองหรือมีสี่
ไปเลย
โอ๊ย
เฮียมีสอง
เอาบอก
อันนี้สามไปทีแล้วล่ะ
ขอให้
เอาให้หมดเลย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ พี่มาทางพี่ลูกมาทางพี่ไม่ใช่สิเห็นอันนั้นน้องหญิง พี่นิดสาว จ้ะ มาพี่
คุณหมายสำคัญเลย
ค่ะให้ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกเด้อทางใดไก่มีแต่คนหาคนหอม ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในตลอดไปตลอดไปทุกปีทุกปี ค่ะขวาน รางวัลให้แม่หาเงินได้หลายๆเนาะ ค่ะ ค่ะได้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะลูก
ของแม่มันทีหนึ่ง
หมดแม่วันที่1มีนา จ้าจะมา เขาที่ละ
งานฟรี
งานฟรีเห็ดคุณน้ำยา
สปอร์ตแน่
ค่ะผมเป็นหยัง
สปอร์ตแน่ครับว่าลำเรื่อยๆครับ
ค่ะค่ะสา
คุณมาเบิ่งฟรีกับได้บุญเด้อ
ที่ลานอันนั้นใบให้แล้วเนี่ย อยากจะได้อันนั้นอย่างสองคณะค่ะถือว่าวันที่หนึ่งก่อนแม่เห็นมันมาแล้วอีหลานย้ำให้แล้ว ใบให้แล้วค่ะค่ะค่ะ
ว่าสิอยู่สอดแจ้งไปหอดตี 4
กัน อยู่บ่พอ
หล่นหล่นหล่น
ดีนะไม่หาย
เจอเหมือนเดิม
อ้าว
เจอแล้ว
เจอแล้วไอ้ข้าวฝากไว้กับพ่อการชัย ที่มันดีค่ะครูมันเก็บได้
สวัสดีครับผม
ความยินดีกับ เงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทอง นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติโทษหายอย่ามาพานหมู่มารอย่ามาใกล้ ไปทางใดให้คนเอื้อคนสรรเสริญทุกบ่อนให้มีแต่คนฮักคนเมตตาเด้อ
เอาขี่มาไม่อีกแล้ว
พ่อจะเก็บให้
จังมาเนาะ
ผูกติดติดละผูกแบ่งพันแน่
อืม
ร่ำรวยที่ปังดัง
ถอดเอาเลยลูก
อันนี้อ่ะ
เนียนเลย คิดไม่หมดนะครับ ดีมาใหญ่ลุงครับสวัสดีครับผม
อารวมรัวรัว
นั่น นี่ก็ดี
ก็อยากที่ลูก
ตอนนี้กำลังรัว
ยินเสียงตุ่มแล้วเลย
กะสิเอากระมวนเนาะ กะสิเศร้าห่วงนิดนึงหลายเติบ
กลุ่มเส้นเสือเราบอกว่ามีปัญหาเส้นเสือ เป็นบาปมันจะ
บ้าง
ท้ายเดี๋ยวเรา
ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวนี่มา
วันนี้กำลังจะตั้งไง
ไม่นี่อันนี้อยู่นี่
ที่หมอนมันพยุงต้องการทำ
นี่ได้อยู่นี่
นั่ง
เห็นไหมเส้นเดียวนะผูกให้น้อง
นั่งเมื่อไร
ตังด้วยมาด้วย
ไม่ใช่กี่เส้นนี่
เส้นเดียวนั่นแหละ เก็บตังค์ด้วย100แป๊บนึง
จะผูกยัง
ผูกแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องมัดไปวางกับขันเลย
แก้มห่อขอบคุณตี
โอ้ยเสียความไหล
แม่กินอิ่มแล้วลูก
แม่กินอิ่มแล้วใช่ไหมบุญละยาอีบุญละแม่จะกิน
ว่าหวาดเสียนมี
นอนจะใส่
ให้แม่นอนนั่งในวัน
ได้ครับได้ครับ
แต่มาติดรถให้แล้วก่อนลูกสาวว่า
ขอบคุณครับ
มัน ตื่นแล้วก็
ไปเลยค่ะ
จับมือเอ่ย
อ๋อไปเลยค่ะ ไปซ้ำน้องเอิญซ้ำเอื้อยว่าท่านได้ลูก
ซ้ำเอ่ยพ่อเลยลูก
ค่ะ
ไอ้ลูกไป
ไปรถค่ะ
ออกคลิปด้วยนี่พ่อ
ไปแม่พาไปรถ
บอกอีหยัง
นี่จับมือมาเลย
ไม่เนี่ยมาดิ
ปวดไม่ใช่ไหม
จังไหน
เอาเร็วอ่ะ
<laughs>
สิลุยมายังไงกับบัวเนาะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
ไปยัยอ้วนน่ะนอนหาอยู่
นั่งลงเนี่ย
เอา
มันเห็นดากมันเห็นดาก
มันจิตตดมันจิตตดสู้
ได้ยิน
ได้ยินขอดได้เลยเดี๋ยวดิ
อันเล่นเป็นแม่อีแก้วนั่นเล่นแต่ย่ำมือคืนพ่อแม่บ่ต้องเอาบทชีวิตจริงกับแม่น
ตัวตาโคตรมาดีกว่ากล่องไม่ว่าจะ
เดี๋ยวเขาไปเล่นเอาไปจับมือพี่
หัวลายอีกว่า
เอามา
ได้เกรดสี่ทุกตัว
ได้ที่หนึ่งมาแล้วนะ ตอนนั้นมาจับนะ
โอ้
เอแมทระดับเอประเทศเลยนะ
อะไรกันนะ ทางเลยบาท
ว่าจังใดก็เขาว่าหัน พระแต่น้องเคยมาจับมือ
มาข่อยมาบางงานน่ะดี
อืมค่ะ
งานวัด
ค่ะค่ะ
ไปสอบ
อืม
เอาไปแข่งเนาะไปแข่งเอแมทเนาะไปแข่งคณิตศาสตร์
ค่ะ
อยู่ในเมืองดี
แล้ว
ตลาด
ก็ได้ที่หนึ่งป้า ผู้นี้แม่นบ่ค่ะ
ผู้นี้ค่ะผู้นี้
โอ้ข้าวนี้เสียขออีก
ตอนนี้ก็เพราะว่าจะไปอีกเดือนหน้า
อ๋อค่ะ
ค่ะ เออเดือนนี้
เดือนนี้
มกราลืมไปมันจะเดือนธันวาอยู่เลย
ลืมแม่นบ่ลืมมาปีใหม่แล้ว โอ้สุดยอด
สกแล้วก็รอเลยนะสองมันก็รอเนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้ให้เป็นสนิทก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ